จ้า บรรยากาศ หม่องนี้หม่องดำผงเลยนี่ นี่จ้า จำได้บ่ มาถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเลย หม่องสักลุงเลย จำเสานี่ได้บ่ นี่จ้า ทั้งแถบเลย ให้มาเบิ่งใกล้ๆเลยต้นมัน นี่จ้า กำลังกลม กำลังมาน กำลังกลม นี่จ้า เมื่อหันลมพัด โอ้ เป็นคลื่นดี เอากล้องออกมาบ่ทัน จ้ะ ลมพัดบอยๆ ลมพัดธรรมชาติ ได้ยินบ่ เสียงลมพัด ลมแฮงจ้ะ ลมหนาวออกแล้ว หัวลมออกแล้ว ตัดหญ้าแล้วไปพ้อหมู่ ไอ้ก้อง อ้าย เสื้อส้มไอ้ก้อง เสื้อไข่ๆ ไอ้อ้าย อ้ายกำลังยกเครื่องตัดหญ้า เสื้อส้มมันไอ้ก้อง อยู่กลางทุ่งเลยจ้ะนี่ อยู่กลางไฮ่นาเลย หม่องสักลุงดำ หม่องถ่ายให้เบิ่ง หม่องนี้เลยจ้ะ มาถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ สิว่าตั๋ว <laughs> ลางคนเขาเจ้าก็เข้ามาเบิ่งแล้ว อยู่ใกล้ๆนี่ละวะ จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวดอ คู่ผักกะแยง พวกหญ้ามึงหัน มองหันกล้องไว้ เห็ดปวกเฒ่าสองดอกจ้ะ ถ้าขึ้นมาทางเทิงมันสิเห็นเป็นอ้ายสักเป็นแถวเลย นี่หม่องสักลูก จ้า แค่นี้ละ ถ่ายให้เบิ่งคักๆ หม่องสักหลุงซื่อๆดอก เขามามันเป็นจั่งใด จ้า ส่ำนั้นละ ย่างไปลัดอ้ายทางพุ้นก่อนเด้อ อ้ายเพิ่นขึ้นไปละทางพุ้น พ้อกันคลิปหน้าจ้า